สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ครับ ตู้จดหมายครับ ส่งของบ่อยครับใครมาก็ยัดใครมาก็ยัดอันนี้ก็แตกนะครับผมของการไฟฟ้านะครับผม นี่ครับของเดิมมันจะอยู่ที่เสาหน้าบ้านนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ ครับของเดิมมันอยู่ตรงนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวเรามา ประกอบคืนครับผมไปดูกันครับ นี่ครับรูเดิมมันใหญ่นะครับผม นะครับของเดิมมันจะรูใหญ่นะครับผมแล้วไม้ยังคาอยู่นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เช่นกันนะครับผมเดี๋ยว มันมีอยู่2วิธีนะครับ1คือเอาไม้ใส่แล้วก็ขัน หัวน็อตเข้าไปนะครับผม2ก็คือหาพลาสติกนะครับผมพลาสติกแข็งๆหน่อยนะครับเอามาใส่ แต่พุกตัวใหญ่เราไม่มีนะครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหา เราลองแก้ไขดูเบื้องต้นดูก่อนนะครับครับผม แรกเราจะเอา ไม้ตัวเก่าออกก่อนนะครับผมนี่ครับ แรกก็จะเอาไม้ตัวเก่าออกนะครับ เราจะใส่เข้าไปใหม่นะครับผม ขออภัยถ่ายมือเดียวนะครับผม นี่ครับ เราก็ดูขนาดความลึกของรูด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปวัดไม้มาใส่นะครับผม เราวัดขนาด เราก็ดูตามแนวนี้เลยนะครับนี่แนว ดอกไขควงนะครับผม ครับเดี๋ยวไปหาไม้มาใส่นะครับสรุปผมก็ไปได้ไม้ตัวนี้มานะครับ จะเป็นไม้มะขามนะครับผม เป็นไม้มะขามนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมจะเตรียมไป สัก4ท่อนนะครับผม ทำไปเผื่อนะครับ ใส่แน่นๆไว้ก็ดีนะครับ ก็ประมาณว่ายิ่งแน่นยิ่งดีนะครับผม นี่ครับ ผมจะทำไซส์ใหญ่ฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งไซส์เล็กนะครับผม ทำไปเผื่อเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราทำไปเผื่อนะครับ นี่ครับเอาเปลือกออกครับเปลือกมันอ่อนนะครับผม ต่อไปเราก็ตัดนะครับ เอาไว้มุมกล้องนะครับผม นี่ครับตัด น่าจะประมาณ1 นิ้วนิดๆนะครับผมเผื่อไว้ เผื่อไว้นิดนึงนะครับผม นี่ก็ได้ครับ2 ท่อนเดี๋ยวลองดูก่อนครับเอาไปลองใส่ดูก่อนนะครับผม2 ท่อนก็พอครับ ถ้าจะให้ดีเราก็ใหญ่ฝั่งนึงแล้วก็ เล็กฝั่งนึงนะครับผมเราจะได้แหย่ถูก แหย่ฝั่งเล็กเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับแบบง่ายๆเลยนะครับ ยัดเข้าไปครับแน่นนิดหน่อยไม่เป็นไรครับอัดเข้าไปเลยครับ นี่ครับโหแน่นไปครับผม สรุปว่าแน่นไปนะครับ เดี๋ยวลองฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะแน่นนะครับผม แน่นครับแน่นก็ไม่เป็นไรครับอ่ะ แบบนี้ก็ได้ครับปกติ ถ้าเราไม่ตัดแน่นเกินก็จะไม่ขนาดนี้นะครับผม ที่เหลือเดี๋ยวเราแก้ไขนะครับ ผมตัด ไม่ดีเองนะครับ เดี๋ยวหาของมาหั่นออกนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวหาของมาเลื่อยออกนะครับผมไม่มีเวลานะครับก็เลยทำแบบนี้ไปเลยครับเอาง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าผมรีบนะครับ มือนึงถ่ายมือนึง ทำคนเดียวถ่ายด้วยนะครับผม นี่ครับ ปกติต้องตัดให้มันพอดีนะครับผมก็จะง่ายนะครับผม ครับเอาแค่นี้ก็พอครับ ไม่สวยครับแต่ก็พอใช้ได้ก็พอแล้วไปก็ กะระยะนะครับผม จะประมาณนี้ครับ เหมือนเดิมครับคนเดียวมือเดียว ไม่ไปหาตัวช่วยมานะครับ หามือกล้องมาถ่ายนะครับ ติดรั่วไหมหรือประตูดันไหม เอียงๆมาหน่อยมันเชิงติดประตูเนาะ ไม่เป็นไรมันไม่ชนหรอก แค่นี้ก็พอครับเอาพอประมาณนะครับ โอ้แต่ก็แน่นอยู่ แน่นอยู่นะครับผม โอเคครับ โอ้เอียงมาทางนี้เหรอ ไม่เป็นไร ของเดิมจอไม่ค่อยตรงเลยถึงว่าใส่น็อตใหญ่ไม่ได้โอเค ของเดิมมันน็อตเล็ก โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้พอดีการไฟฟ้าเข้ามานะครับผมเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาติดให้ใหม่นะครับไอ้ที่มันแตกไปนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวยงามครับตู้จดหมายครับ นี่ครับใช้ได้ก็พอครับ ก็โอเคอยู่ครับ โอเคครับก็ไม่ขี้เหร่ครับ แต่ก็ไม่สวยนะครับ